Take a spin โอเค เป็นลูกบอลลูนนะฮะ เหมือนกับภาพตัวอย่างที่ในคลิปได้แสดงไปนะครับผม เหมือนมันจะใช้ยิงจุกได้เนาะ โอเค New Weapon โอเค อาวุธใหม่ของ Season นี้นะครับผม น่าจะเป็น snipe ลูกซองแล้วก็ปืนไรเฟิลนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นปืนใหม่หรือว่าปืนที่กลับมานะฮะ Reality Sapling อันนี้คืออะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันว่ามันทำอะไรได้นะครับผม Ride Wildlife อ่า ขี่สัตว์ได้แล้วนะครับผม โอเค น่าเล่นดีแฮะ โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม FORTNiTE Chapter สาม Season สาม แล้วนะครับผม คลิปนี้จะมาพูดอะไร จะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ quest นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ตั้งแต่เปิด Season มาเป็นเวลแรกนะฮะ ถ่ายต่อมาจากอาคลิปอธิบาย Battle Pass เลยนะครับผม เราจะไม่พูดพร่ำอะไรมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะกดไปที่ New Quest เลย เรามาเช็คกันว่ามี quest อะไร ระบบ quest อ่า คิดว่าเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ซ่อนในถังขยะ อ่า map รู้สึกว่าจะเปิดใหม่หนึ่งซี่นะครับ เป็นซี่ซ้ายสาม map โอเค เรามาดูที่ quest กันต่อ อันนี้เปิดกล่องละห้ากล่อง เป็นกล่องกระสุนในเมือง Sleepy Sound นะครับผม อ่า จะมีตำแหน่งบอกไว้แล้วนะครับว่าตรงนี้ โอเค จะเป็น Travel in Semis ก็คือรถบรรทุกนั่นเอง ขับรถบรรทุกฮะ หนึ่งพัน ง่ายๆฮะ quest ประจำวันวันนี้ ต่อไปเป็น quest weekly ฮะ อ่า เป็น quest รายอาทิตย์นะครับผม เปลี่ยนจากคำว่า season เป็น weekly นะฮะ โอเค quest ต่อไปรออีกสามวันแฮะ ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นคล้ายๆกับ season นะฮะ ก็ทำแค่เปลี่ยนจากคำว่า season เป็น weekly นะครับผม อันนี้วิธีได้โบนัสโกก็จะเป็นทำ weekly quest สอง quest ก็จะได้ สี่หมื่นสามพัน เอ็กซ์ พี นั่นเองนะฮะ ส่วน quest รายอาทิตย์นี้ก็จะมีกี่ quest เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เจ็ด quest นะฮะ quest ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเอง ถ้าทำหกก็จะได้เนี่ยฮะ ตามลำดับไปเลย สี่หมื่นสามพัน เอ็กซ์ พี สามรอบนั่นเองฮะ แล้วก็รออีกสามวันหรือว่าสี่วันเท่านั้นเอง quest Weekly ก็จะมาใหม่ ผมคิดว่าน่าจะไม่แตกต่างกับ Season ที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับผม โอเค น่าจะเข้าใจง่าย ส่วน Milestone ผมคิดว่าเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า แค่เราขยันทำหรือว่าเล่นๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เองเนาะ โอเค มีอย่างละ ยี่สิบ หน้านะครับผม หน้าละ ห้าพัน ก็ว่ากันไปครับ ทำไป เก็บโบนัสโกกันไปครับผม ฟินฟิน สองหมื่น เอ็กซ์ พี เนาะ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับหมวดหมู่ภารกิจ ค่อนข้างไม่แตกต่างออกจากเดิมนะฮะ ต่อไปเป็น map อย่างที่เห็นกันไปนะครับผม map ส่วนนี้เปลี่ยนไปนิดหน่อยฮะ ผมว่าไม่นิดนะ ครึ่ง map เลยนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องลงไปสำรวจในเกมดูนะครับ ว่าอะไรนะที่เปลี่ยนไป แต่ Daily Bugle นี่เหมือนเดิมเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมี Spider-Man หรือเปล่า เพราะว่า Daily Bugle นี่คือชื่อสำนักพิมพ์นะครับ อันนี้คือเศษอะไร เศษยานพังหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปสำรวจในตัวเกมอีกทีเนาะ น่าจะเป็น น่าจะได้เห็นภาพใหญ่มากกว่า อ๋อ เมืองตรงนี้ก็พังไปนะฮะ มีเปลี่ยนไปตรง Coney Crossroad นะครับผม เนี่ย ตรงใกล้ๆท่าเรือเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ต่อไปเลย Collection อ่า ยี่สิบห้า ตัวละครนะฮะ เอ็น พี ซี จะเก็บก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้นะครับผม ตัวเกมไม่ได้ให้อะไรกับเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นปลานะครับ ในแมปตอนนี้จะมี ยี่สิบสาม ตัวนะครับผม โอเค ครบถ้วนหมดแล้วนะฮะ ที่อธิบายไปทั้งหมด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปอธิบาย quest ของ Season นี้ ส่วนตัวคิดว่าไม่มีอะไรที่แตกต่างจากสอง Season ที่ผ่านมาเลยนะครับ และผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือใหม่ ก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยากครับ เพราะว่าตอนนี้ quest ที่มีให้ทำเพิ่งจะมีมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง หลังจากนี้เรามารอดูกันดีกว่าว่าในอนาคตจะมีภารกิจอะไรให้เราทำเพื่อให้ไปถึงเวล หนึ่งร้อย และแลกรางวัลเป็นท่านดาร์ธเวเดอร์ของเราได้ไวยิ่งขึ้นหรือเปล่า หากผิดพลาดหรือผมอธิบายผิดตรงไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาติหรือแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และจะขอบคุณมากถ้าหากทุกคนชอบและกดถูกใจ พร้อมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไร รอชมกันได้เลยครับผม ขอให้ทุกคนเริ่มต้นกับการเล่น Fortnite ให้สนุก ขอบคุณและ Enjoy นะครับ